สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูคลิป ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงแรงงานพม่าที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ที่ไปรวมตัวกันที่สวนหลวงรเก้านะคะ สวนหลวงรเก้านะคะ ในวันนั้นที่ใส่ชุดแดงกันนะคะ แล้วก็ไปรวมตัวกันที่สวนหลวงรเก้านั่นแหละค่ะ แล้วก็มีวันนี้เขามาโชว์ใบแจ้งความนะคะ ก็คือประทับตาครุฑในเอกสารแจ้งความนั่นแหละค่ะ ว่าจะดำเนินคดีกับทุกคนที่เอารูปภาพของเขาไปลงทางช่องทางโซเชียล เห็นหน้าค่าตาเขาคนไหนลงคนนั้นจะถูกเขาดำเนินคดี ฐานเอาเขามาประจานออกหน้าสื่อหน้าจอนี่แหละค่ะเนาะนะคะ ถ้าใครที่เป็นคนไทยลงคลิปคนเหล่านั้นไปแล้ว ไม่ต้องกลัวค่ะ เราไม่ได้ไปดูถูกเหยียดหยามหรือซ้ำเติมบางสิ่งบางอย่างที่เขากระทำอยู่ แต่เราตั้งคำถามว่ามันถูกต้องไหม คุณเข้ามาทำงานในประเทศไทยของเรา แล้วคุณจะออกไปสร้างความวุ่นวายภายในประเทศของเรา แล้ววันที่คุณไปกันน่ะ คุณได้ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายไหม ที่คุณออกไปรวมตัวกันในสวนสาธารณะต่างๆ ที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญของประเทศไทยมีกฎหมายบอกชัดเจนอยู่แล้วว่า ใครจะออกไปชุมนุมหรือรวมตัวกัน ต้องขออนุญาตก่อนจึงจะไปในที่ที่ตรงเขาจัดให้ได้ แต่สิ่งที่เราเห็นคืออะไรคะ ไปรวมตัวกัน แล้วออกมาบอกว่าไปสัมมนา สัมมนามันต้องอยู่ในเขตเฉพาะที่ที่คุณสัมมนากัน ไม่ใช่ไปรวมตัวกัน แล้วก็พูด แล้วก็ชูบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็นะคะ เหมือนกับกำลังทำอะไรกันนั่นแหละค่ะ ในการพูดการคุยชักชวนทำอะไรกันน่ะนะคะ คนที่อยู่ในเหตุการณ์ คนที่รู้ภาษา คนที่เข้าใจ จึงจะรู้ว่าทำอะไรกันบ้างในตรงนั้นใช่ไหมคะทุกคน คนไทยเขาสามารถนะคะ อ่านและแปลภาษาของคุณได้ อยู่ที่ว่าคนไทยคนนั้นจะออกมาแปลออกมานะคะ ให้ข้อมูลที่ถูกต้องมากน้อยแค่ไหน เพราะคนไทยที่อยู่ในประเทศไปทำงานหรือ กระทรวงต่างๆที่อยู่แต่ละประเทศเนี่ยต้องสามารถพูดประเทศนั้นๆได้ จึงจะไปทำงานในประเทศนั้นได้ แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าคนไทยเราเนี่ย ก็สามารถพูดและเขียนภาษาพม่าได้ด้วย เป็นบางคน นะคะ ก็ลองไปถามนะคะ ถ้าเขามาฟ้องทุกคนที่เอานำคลิปเข้ามานำเสนอน่ะ ก็ถามกลับ ถ้าคุณไม่อยากให้ใครมานำเสนอ ตัวของบุคคลที่อยู่ในคลิป แต่ละคนที่ออกไปทำอะไรกันน่ะ ก็อย่าไปโพสต์ลงโซเชียลติ ก็อย่าไปโพสต์ลง TikTok อย่าไปโพสต์ลง YouTube อย่าไปโพสต์ลง Facebook ถ้าคุณโพสต์ลงเมื่อไหร่คือสาธารณะ คนอื่นก็สามารถจะเอาไปออกได้ เมื่อคุณเปิดเป็นสาธารณะ ให้คนอื่นเห็นภาพของคุณ เห็นกิจกรรมของคุณ เห็นการกระทำของคุณหมดแล้ว มันไม่ถือว่าเป็นการส่วนตัว มันถือว่าคุณเปิดให้ทุกคนได้เห็น แล้วทุกคนเขาก็สามารถพูดเรื่องราวหรือแชร์คลิปของคุณไปได้ เมื่อคุณเปิดเป็นสาธารณะ คุณจะมาบอกว่า เป็นการส่วนตัวห้ามใครเอาไปทำ คุณก็ไม่ควรทำตั้งแต่ต้น ไม่ควรออกสื่อโซเชียลตั้งแต่ต้น นะคะ ในส่วนนั้นใช่ไหม แล้วยิ่งจะมาฟ้องคนไทยในประเทศไทย คุณกลับไปดูข้อกฎหมายกันก่อนนะว่า คุณสามารถนะคะ แต่งตัว โทนสีเดียวกันหมด แล้วไปรวมตัวกันในที่สาธารณะ โดยที่ไม่ขออนุญาตก่อน คุณทำได้ไหม อาคนไทยทุกคนนะ คนไหนนะคะ ที่เจอเขาฟ้องนะ่ะ เราก็ฟ้องกลับนั่นแหละค่ะ ในข้อหา คุณได้ รับอนุญาตหรือยังไหน เอกสาร การขออนุญาตใช้พื้นที่ภายในประเทศไทยเพื่อไปทำกิจกรรมต่างๆ เพราะว่ามันมีคนออกมาพูดว่าไปทำกิจกรรมวันนั้นเพื่อสมทบทุนช่วยเหลือ คนที่อยู่ตามเขตชายแดนในประเทศเขา นั่นหมายถึงอะไรคะ เพราะว่าประเทศเขามีปัญหา ระหว่าง เห็นไหมคะ อันนี้เราไม่อยากไปพูดถึง ทุกคนเห็นข่าวในประเทศ ของเขาเหล่านั้นนะคะ มีข่าวมาให้เห็นมากมายใช่ไหมคะ แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเป็นยังไงบ้าง อันนี้เราไม่ได้มาดูถูกหรือด้อยค่า แต่เราเห็นใจด้วยซ้ำ คนไทยเห็นใจด้วยซ้ำ แต่การกระทำของคนเหล่านั้นนะคะ กลุ่มเหล่านั้นที่ออกมากระทำ ภายในประเทศของผู้อื่นน่ะ มันถูกต้องไหมล่ะ ต้องกลับไปถามตัวของแต่ละบุคคลนั่นแหละ คุณออกไปทำความวุ่นวายให้กับประเทศที่คุณมาอาศัยอยู่ มันควรไหมล่ะ ควรที่จะทำสิ่งนั้นไหม ยกตัวอย่างเกาหลีน่ะที่มายเลิฟเจลงไปคลิปก่อน แค่คุณออกไปประท้วงแค่นั้นแหละ ยกเลิกวีซ่าหมดทุกคนที่ได้ขึ้นชื่อว่าประเทศนั้นไปออกไปประท้วงทำให้ประเทศเขาวุ่นวายนะคะ ต้องเสียงบประมาณเท่าไหร่ในการนะคะ จราจรอะไรของเขามากมายนะเขาปิดวีซ่าหมดเลยผลักดันออกนอกประเทศหมดเลย ขนาดอันนั้นกัมพูชานะคะ ประเทศกัมพูชาที่เข้าไปทำงานในเกาหลีน่ะ ออกไปประท้วงแค่นั้นแหละเขางดวีซ่าทุกอย่างผลักดันออกหมดเลย ไม่ว่าคุณจะออกไปประท้วง หรือว่าคุณไม่ได้ออกไปประท้วง แต่ก็ถูกยกเลิกวีซ่าทุกคน เพื่อผลักดันคนเหล่านั้นออกนอกประเทศ แต่รัฐบาลไทยเราหน่วยงานนะคะ เฉยอยู่ทำไม ไม่ออกมาทำอะไรเลย ไม่ออกมาพูดไม่ออกมาติง ไม่ออกมาทำอะไรเลย มีแต่ประชาชนเท่านั้นแหละ ที่มองเห็นการกระทำเหล่านี้และออกมาพูดออกมาแย้งกันเนี่ย ฝากนะคะ หน่วยความมั่นคงของประเทศไทยในชุดรัฐบาลด้วย ไม่ใช่มาอภิปรายเพื่อให้เขาเหล่านั้นได้สิทธิ์ที่จะอยู่ในประเทศไทยโดยถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งๆที่บางคนไม่มีสิทธิ์ในการที่จะครอบครองเลขบัตรนะคะ เลขบัตรประจำตัวประชาชนของประเทศไทยด้วยซ้ำ แต่ก็ออกให้เขาบางคนน่ะนะคะ ยังได้แล้ว แล้วตอนนี้กำลังจะผลักดันให้คนเหล่านั้นที่ไม่มีสัญชาติ ที่ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะคะ ที่อพยพเข้ามา หรือที่หลบลี้ภัยเข้ามา หรือที่เป็นแรงงานเข้ามาโดยถูกต้องตามตามกฎหมาย แต่หมดบัตรหมดอายุ อันนี้ต่อได้เราโอเค เพราะว่าถ้าคุณมาทำงาน คุณอยากจะทำต่อ คุณก็สามารถต่อได้ แต่ประเทศอื่นเนี่ยไม่แน่นะ หมดอายุปุ๊บ เขาก็จะผลักดันออกไป แล้วคุณเดินเรื่องขอมาทำใหม่นะคะ แต่ประเทศไทยเราอะไรคะ นักการเมืองออกไปอภิปราย เรียกร้องสิทธิ์ให้พม่า เรียกร้องสิทธิ์ให้คนต่างด้าว ให้เขาได้มีบัตรถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อให้อยู่ในประเทศไทยแบบถูกต้องตามกฎหมาย อนาคตคงอยากจะให้เขาเลือกพรรคตัวเอง สามารถเข้าไปเลือกนะคะ พรรคการเมืองได้ด้วยซ้ำไปมั้งเนี่ย ถ้าผลักดันขนาดนั้นน่ะ คนไทยเราตื่นตัวได้แล้วค่ะ หน่วยงานไม่ทำอะไร คนไทยเรานี่แหละค่ะ เป็นหูเป็นตา จี้ให้หน่วยงานออกไปทำสิ่งที่ถูกต้องให้กับประเทศเราได้แล้วนะคะ อย่าไปเอออห่อหมกนะคะ ให้ออกกฎหมาย ให้ต่างชาติครอบครองที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีเท่ากับยก นั่นแหละค่ะ ที่ดินไทยให้ต่างชาติไปแล้วแบบถูกต้องตามกฎหมาย อีกหน่อยนะคะ ก็คงจะผลักดันทุกคนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย ห้าล้านหกล้านคนน่ะนะคะ ให้เป็นคนไทยหมดแล้วมั้ง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ